สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการทำความสะอาด sensor นะครับ ตอนนี้เรามีกล้อง Nikon ดี เจ็ดพันหนึ่ง อ่า การทำความสะอาด sensor สิ่งแรกที่เราต้องมีคือใจครับ โอเค และ สอง อุปกรณ์เรามาดูอุปกรณ์กันนะครับ ต้องมี Scotch Magic Tape แปดหนึ่งศูนย์ อ่า เทคนิคนี้เป็นเทคนิคพิเศษที่ต้องเซียนจริงๆ ลูกยางเป่าลม cotton bud โอเคครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะยกกระจกก่อน อ่า ระหว่างนี้ผมจะทำการเป่าเพื่อทำความสะอาด คว่ำกล้องลงแล้วเป่า เมื่อคว่ำกล้องลงเสร็จแล้ว กดชัตเตอร์ กระจกจะยกขึ้น คว่ำกล้องลงแล้วเป่า ตรวจความเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปคือ การดูดฝุ่นออกจาก sensor สิ่งแรกที่เราทำคือต้องเช็ค ว่าฝุ่นอยู่ตรงไหนครับ เราสามารถเอาไฟฉายส่องเพื่อหาเม็ดฝุ่นเม็ดนั้นได้ เม็ดที่เป่าไม่ออก ขั้นตอนต่อไป แกะสกอตเมจิกเทป ขอย้ำนะครับว่าสกอตเมจิกเทปตัวนี้ต้องเป็นของใหม่เท่านั้น ซื้อมาสดๆใหม่ๆ ห้ามเก่าเด็ดขาด แกะทิ้งก่อนหนึ่งอัน ครับ กะความยาวตามที่เราต้องการอืม ลองเขี่ยฝุ่นดูก่อน ฝุ่นตัวเนี้ย เขี่ยไม่ออก ปกติจะมีแปรงสำหรับปาดครับ อืม ครับ ทำให้ได้รูปอย่างนี้นะครับ ทำให้ได้ลักษณะอย่างนี้ วางกล้อง หย่อนเทปลงไป ค่อยๆครับ ค่อยๆ ขั้นตอนนี้จะละเอียดอ่อนนิดนึง อืม ค่อยๆเอา cotton bud แตะฝุ่น ข้างในกล้อง นะครับ จะได้ลักษณะอย่างนี้ โอเค จากนั้นเราก็ทำการลอก ค่อยๆลอก ค่อยๆลอกนะครับ ขอย้ำค่อยๆลอก อือฮึ โอเคครับ ลอกครั้งแรกยังไม่ออก ก็ทำซ้ำครั้งที่สอง ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะออก โอเคครับ เมื่อลอกเสร็จแล้ว ให้เรา ปิดเข้าไป ปิดกล้อง เมื่อปิดกล้องแล้ว เอาเลนส์ใส่เข้าไป แล้วทำการเช็ค หรือถ้ายังไม่ชัวร์ให้ ทำความสะอาด sensor ด้วยระบบกล้องอีกครั้ง เป็นอันเรียบร้อย